ค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ เอฟ ซี วันนี้ก็จะทำอาหารฝรั่งเนาะ ก็พี่ก็ไอมีมันฝรั่งอยู่ในสวนแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ก็มันฝรั่งก็พอที่จะไอ ขุดได้แล้วนะคะ เอฟ ซี พี่ก็จะเอาไป ทำอาหารฝรั่งวันนี้นะคะ เอฟ ซี ก็ นี่ค่ะ ก็ไม่เอาเยอะเนาะเอาแค่สี่ห้าลูกนะ เพราะว่า ไอ ให้กับเจ้าพ่อแล้วก็ลูกกินนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ พี่ก็จะขุดขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคะ เอฟ ซี ไอปีนี้อุ้ยมีมดไอ้นี่ด้วยเว้ยเฮ้ย นี่ แมงมดค่ะ เอฟ ซี แต่ว่าอันเขียวๆอย่างนี้นี่ กินไม่ได้นะคะนี่อันเขียวๆอย่างนี้กินไม่ได้แล้วนะคะนี่ ก็ เอาไว้ฝังไว้ปีหน้าเลยนะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะหาที่โอ้โหมันกินไม่ได้แล้วค่ะ เอฟ ซี นี่ นี่ค่ะคือมันฝรั่งเนาะพี่ก็จะฝังไว้เลยเพราะว่ามดมันกินค่ะ ไม่ใช่มดกินสิมันลูกไม่สวยค่ะ เอฟ ซี อันนี้ลูกไม่สวยเนาะเราก็ฝังฝังที่เก่านี่เลยค่ะนี่ พอมันเขียวๆเนาะเขียวๆเขาก็ไม่กินนะคะ เอฟ ซี เราก็จะฝังเอาไว้ที่เก่านี่เลยเดี๋ยว เราขุดอีกเผื่อมันจะมีโอ้โหมดเต็มเลย เอฟ ซี นี่ไม่ได้ค่ะอันนี้ไม่ได้ค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวเรามาดูกอนี้ค่ะ นี่เรามาดูกอนี้เนาะ เพราะว่าพี่ไม่ได้ปูน ดินนะคะถ้าปูนไม่ได้ปูนดินก็จะ มันก็จะออกเขียวๆอย่างนี้ถ้าเขียวๆงี้เราจะกินไม่ได้นะคะ เอฟ ซี นี่เราต้องเอาที่ลูกสวยๆนี่ค่ะนี่จะต้องเอาลูกสวยๆแบบนี้ค่ะ เอฟ ซี นี่แบบนี้ถึงจะกินได้ค่ะ นี่นี่ลูกแบบนี้นะนี่นี่ นี่ค่ะ เอฟ ซี อันเขียวๆก็กินได้นะแต่ว่ามันมันขึ้นมาจากดินเนาะ มันก็เลยเขียวค่ะ เอฟ ซี นี่เราก็ไม่เอาเนาะเราก็จะเอาแต่ลูกที่ มัน มันน่ากินนี่ค่ะนี่ ก็หัวหนึ่งก็นี่เท่ากับว่าไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ เอฟ ซี มันก็เลยเป็นหัว ไม่ใหญ่เนาะปกตินี่มันจะ กอหนึ่งนี่จะเยอะมากนะคะ เอฟ ซี นี่ เราก็ไม่เยอะเนาะเราก็ไม่เอาเยอะนะคะเพราะว่าอันนี้ก็เราก็ฝังไว้เลยเพราะปีหน้าเราจะได้ไม่ต้อง ปีหน้าเราจะได้ไม่ต้องมาปลูกอีกค่ะ เอฟ ซี นี่ นี่ลูกเล็กๆนี้เราฝังลงไปเลยค่ะนี่ นี่ อันนี้ก็ใกล้จะพอเลยนะคะเพราะว่าสองพ่อลูกก็ กินไม่ค่อยเยอะนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเรามาดู กอใหญ่นี้อีกกอหนึ่งค่ะ เพราะว่าปีนี้มันแล้งอะค่ะ เอฟ ซี มันก็เลย มันฝรั่งเราก็เลยไม่สวยเนาะ เดี๋ยวจะขุดเอาอีก อันนี้อันหนึ่งก็ นี่ค่ะต้อง เหยียบลงไปอย่างนี้เลยนะคะดินเขาดีค่ะ เอฟ ซี นี่เห็นไหมนี่ ว้าว อันนี้ลูกยาเบลเลอร์เลยค่ะ เอฟ ซี นี่เห็นไหมนี่ นี่โอ้โหมันฝรั่งของเรา นี่ค่ะ อันนี้ลูกใหญ่เบลเลอร์เลยก็พอแล้วนะคะ โอ้โหอันนี้ตั้งหลายลูกเลยนะนี่ ตั้งหลายหัวเลยนะคะนี่นี่ นี่ค่ะ เอฟ ซี นี่ นี่ลูกเบลเลอร์เลย นี่ ถ้าสมบูรณ์นะคะก็จะมีลูกใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะ เอฟ ซี นี่เท่าฝ่ามือพี่เลยนะ นี่นี่เราก็ได้พอแล้วค่ะเยอะแยะเลยโอ้ยเราน่าจะขุด เราน่าจะขุดกอนี้ตั้งแต่แรกนะคะจะได้ไม่ต้องขุดกออื่นนี่ค่ะนี่ นี่ นี่ค่ะ เอฟ ซี พอเลย อันนี้คือลูกเก่านะคะ เอฟ ซี นี่คือลูกที่พี่เอามาปลูกนะคะ นี่แล้วมันก็จะออกลูกมาอย่างนี้เนาะพี่ก็ผ่าครึ่งหนึ่งเนาะเพราะว่ามันเป็นมันฝรั่งอันใหญ่มันก็ยังดูดีอยู่เลยค่ะนี่ มันก็ไม่เสียเนาะเดี๋ยวเราจะเอาฝังไว้เลยค่ะ เอฟ ซี ฝังไว้ในปีปีหน้าเลยเนาะ นี่ ฝังไว้นี่เลยค่ะนี่เราต้องเด็ดออกอย่างนี้เลยนะคะนี่นี่ค่ะนี่จากอันนี้นะคะแล้วก็ได้มาตั้งกี่ลูกเมื่อกี้นี้อันนี้มันอยู่ฝั่งนี้เนาะนี่ เนี่ย ได้ตั้งหกลูกเลยค่ะนี่จากลูกเดียวเนาะลูกครึ่งหนึ่งนะ เอฟ ซี นี่ ก็ได้ตั้งหกลูกเลยนี่ หกลูกใหญ่ๆเลยนะคะนี่ นะเนี่ยอันนี้พี่ก็ฝังไว้คืนเลยค่ะ ฝังไว้ปีหน้าเลยค่ะ เอฟ ซี นี่ นี่ โอเคแค่นี้ก็พอเลยค่ะ เอฟ ซี นี่ เดี๋ยวเราไปเก็บเอา มันฝรั่งเราดีกว่านี่ นี่ค่ะ สรุปก็คือได้แค่สองกอเนาะเอาแค่สองกอ นี่ค่ะก็ถือว่าโอเคนะคะ เอฟ ซี ถือว่าไอ้ มันแรงเนาะมันก็ยังได้ขนาดนี้นะคะนี่เราก็เหลืออยู่ประมาณสามสี่กอนี่ค่ะ สามสี่กอนี่เนาะเดี๋ยวเอาไว้ เวลาเราจะกินเราก็ค่อยมาขุดเอาค่ะ เอฟ ซี นี่ก็ให้มันอยู่อย่างนี้เลยเนาะ ส่วนต้นนี้ก็เดี๋ยวพี่ค่อยมาเก็บทีหลัง นี่ถ้าเราเอาไว้ อย่างนี้เดี๋ยวไอ้ ตัวปลิงนั่นตัวทากนั่นมันจะมาค่ะนี่เราต้องยก นี่ก็ถั่วค่ะเก็บไปเลยมันจะแก่แล้วนี่ นี่เอาไปต้มทำผักเลยค่ะ เอฟ ซี นี่ นี่จากสวนเลยเนาะนี่เก็บเข้าไป นี่ค่ะ อุ้ย หลุดจากต้นเลย นี่ก็มะเขือเทศนะคะ เอฟ ซี นี่เห็นไหม นี่ นี่มะเขือเทศลูกอย่างงามเลยนะคะ แต่ต้นแคระค่ะ เอฟ ซี เพราะว่ามันขาดน้ำเนาะ นี่มันขาดน้ำ เดี๋ยวเราไปเอาถั่วตรงนี้หน่อยนึงนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ เก็บให้หมดเลย มันจะหมดฤดูมันแล้ว เดี๋ยวหนาวมามันก็ไม่ขึ้นแล้วค่ะ เอฟ ซี นี่ เราเอาถั่วสีม่วงเรานี่ นี่ถั่วสีม่วงเราค่ะ เอฟ ซี นี่ นี่ นี่ออกลูกไปจนสุดยอดเลยนะคะ นี่เราก็เด็ดไปเลยค่ะ ถั่วสีม่วงค่ะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ นี่ นี่ถั่วสีม่วงค่ะ เอฟ ซี เด็ดไปเลย เอาไปทำผักเลย นี่ นี่ แค่นี้ก็ส่งพ่อลูกก็อิ่มแล้วค่ะ เอฟ ซี เก็บแต่ในสวน ในสวนเราก็ มีผักกินแล้วก็มีมันฝรั่ง แล้วก็ เอาเนื้อหมูออกมาก็แค่นี้ก็อิ่มแล้วค่ะ เอฟ ซี เขาไม่กินเยอะนะ บ้านเขาเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ เอาไปไว้ใน บ้านเราเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะเอาแค่ไปต้ม แค่ทำกับข้าวหน่อยเดียวค่ะ เอฟ ซี นี่ เดี๋ยวค่อยมาล้างค่ะ เอฟ ซี นี่ เดี๋ยวล้างมือก่อน โอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้ปิ๊กก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย